เขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เพื่อแก้โจทย์ปัญหาแนวอัลกอริทึม ตำแหน่งสินค้า มันคืออะไร มันจะยากและปวดหัวแค่ไหน เราไปดูกันในคลิปนี้ครับ สำหรับโจทย์ ตำแหน่งสินค้าในข้อนี้นะครับ เป็นโจทย์ระดับ สอง ดาวจาก devlab หลักการเลย อ่า ไม่ใช่หลักการดิ ผมสรุปให้ฟังเลยนะครับ เขาจะให้ อ่า รหัสสินค้ามา อ่า ไม่รู้แหละ กี่รายการอ่ะ จากหลังจากนั้นครับ บรรทัดสุดท้ายเนี่ย เขาก็จะหาครับว่า เขาก็จะ อ่า บรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรหัสสินค้าที่ต้องการให้ไปค้นหาครับว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ อ่า เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะ เนี่ย ให้รหัสสินค้ามานะครับ หลังจากนั้นครับ อยากหาครับว่ารหัสสินค้าหนึ่งเนี่ย มันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่บ้าง มันก็อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง สาม และห้า เราก็ปริ้นมันออกมาตามนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ให้มาเยอะเลยนะครับ อันนี้ หนึ่ง หนึ่งอ่ะ รหัสสินค้าหนึ่ง มันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่บ้าง ก็อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับ เจ็ด และเก้า อ่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ แนวคิดครับ แนวคิดนะครับ อ่ะ ในเริ่มแรกอ่ะ เราก็รับ input นะครับ เป็นค่า n ค่า n คือจำนวนรายการ จำนวนรายการรหัสสินค้าครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ลูปเลย ลูปนะครับ เพื่อเก็บ เพื่อเก็บรายการรหัสสินค้านะเข้าไปในตัวแปร ตัวแปรนี้นะครับ ต่อมาครับ อยากรู้ครับว่าเขาให้หารหัสสินค้าอะไรครับที่ต้องการไปค้นหา ก็เก็บไว้ในตัวแปรในบรรทัดที่ สิบสาม ครับ จากนั้นครับเรากำหนดตัวแปร result ขึ้นมาครับ เพื่อเก็บตำแหน่ง เก็บตำแหน่งของรหัสสินค้าครับว่าไปเจอในตำแหน่งที่ ที่เท่าไหร่บ้างครับ ทีนี้ในการค้นหาครับ เราก็เพื่อฝึกอัลกอริทึมนะ เราก็จะใช้ loop for นะครับ หรือ loop อื่นๆนะ ที่เราเขียนขึ้นมาเองนะครับ ไล่ค้นครับว่า ดูซิ รหัสสินค้าที่อยู่ในตัวแปรเนี้ย มันเท่ากับรหัสสินค้าที่ต้องการค้นหาไหม ถ้าใช่ก็เก็บ เก็บตำแหน่งนั้นนะครับ เก็บตำแหน่งนั้นไปไว้ใน ตัวแปร result ครับ append เก็บไว้เรื่อยๆเรื่อยๆครับ จนหมดนะ จนหมดละ ไล่ไป ไล่ไปจนหมดลักษณะนี้เนาะ ต่อมาในบรรทัดที่ สิบเก้า ครับ เราก็จะเขียนโค้ดเพื่อแสดงผลแล้ว ก็เช็คก่อนเลยครับว่า เฮ้ย ในตัว ใน array result เนี่ย มันมีสมาชิกไหมอ่ะ ถ้ามันไม่มีก็ print not found ออกมานะครับ แต่ถ้ามันมีเนี่ย เราก็ อันนี้ผม ผมลักไก่นะ ผมไม่ได้ใช้ loop for อะไรอะ ก็ใช้จอยเลยนะอ้าว จอยเลยว่ามัน มันไปเจอรหัสสินค้าเนี่ยในตำแหน่งที่เท่าไหร่บ้าง ก็ ง่ายๆครับสำหรับ โจทย์ในข้อนี้นะครับ แต่ว่ามันจะยากตรงตอนที่ว่าเราคิดอัลกอริทึมขึ้นมา